สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 นะคะ เริ่มต้นด้วย Safety Index Future นะคะ ในส่วนของ S50U17 วันนี้เรามองว่ายังน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบจำกัดประมาณ 990 ถึง 995 จุดนะคะ ทั้งนี้ถ้าหลุดระดับ 990 จุดเนี่ยมีแนวรับถัดไปบริเวณ 988.5 นะคะ ทั้งนี้ก็มองว่าในเรื่องของความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกที่นักลงทุนยังคงจับตาดูกันต่อนะคะ เกี่ยวกับการผลักดันนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ นโยบายเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของ การประชุม ECB นะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยในวันพฤหัสเนี่ยการประชุม ECB จะมีสัญญาณในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายที่ มากขึ้นออกมาหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ก็มีผลสำรวจนะคะในตลาดออกมาเหมือนกันนะคะว่ารอบนี้เนี่ยยังไม่น่าจะเห็นในส่วนของสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ น่าจะเป็นในช่วงเดือนกันยายนนี้มากกว่าสำหรับโอกาสที่จะเห็น ECB เนี่ยมีการปรับลด QE นะคะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาของ ยุโรปเองเนี่ยก็ถือว่าออกมาค่อนข้างจะ สนับสนุนภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อนะคะ ส่วนในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการที่เฟดยังไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้ในส่วนของเม็ดเงินเนี่ยมีการกลับเข้ามาพักตัวในตลาดภูมิภาคส่วนหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่เห็นการเข้าซื้ออย่างจริงจังในตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อประมาณ 2,000 กว่าล้านนะคะ แต่ว่าในฝั่งฟิวเจอร์ที่ซื้อเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ 3-4 วันเนี่ยกลับมาขายอีกครั้งเหมือนกันนะคะสำหรับนักลงทุนต่างชาติขายใน Safety Index Future 1,473 สัญญานะคะ นอกจากนี้เองเนี่ย ตลาดที่ยังแกว่งตัวค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีการย่อตัวลงมาระหว่างวัน ก็มีแรงกดดันจากแรงขายของนักลงทุนสถาบันด้วยนะคะ ที่มีการขายออกมามากขึ้นในฝั่งของหุ้นแล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยมองว่าในเรื่องของแรงเก็งกำไรเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาส 2 ของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็มีเข้ามาบ้างนะคะ เป็นรายตัว แต่ยัง มองว่าไม่ได้เป็นปัจจัย หลักที่จะทำให้ตลาด หรือว่าตัวดัชนีเซ็ตแล้วก็เซ็ต50เนี่ย พุ่งขึ้นไปได้แรงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย การบวกขึ้นมาได้บางส่วนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นจังหวะ สำหรับนักลงทุนที่ทยอยทำกำไรนะคะ ถ้าหากว่า มีการซื้อเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่าในส่วนของตัว Safety Index Future เองเนี่ย เรายังมองว่าเป็นจังหวะในการเปิด short นะคะ ถ้าดีดตัวขึ้นมาที่ระดับ 994 เป้าหมายทำไร 987 นะคะ แต่ขาดทุนเหนือ 999 ค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ วันนี้แนะนำในส่วนของ Jazz นะคะ U17 ภาพเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณ จากเครื่องมือต่างๆ ที่สนับสนุนการปรับตัวลงต่อนะคะ ไปทดสอบแนวรับ 7.26 นะคะ แนะนำเปิดสถานะ short ที่ ATO นะคะ เป้าหมายทำกำไร 7.26 ตัดขาดทุนเหนือ 7.6 บาทนะคะ ในส่วนของ Block Trade นะคะ แนะนำ3ตัวนะคะยังคง short PTG อยู่นะคะ ด้วยสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นแรงกดดันให้ราคาปรับตัวลงต่อเนื่องนะคะ ต้าน 19.1 19.5 นะคะ รับ 18.3 17.7 นะคะ และ short ในส่วนของอมตะนะคะ แนวต้าน 15.7 15.4 รับ 15 ในส่วนของตัว BTS นะคะ เรามองว่าให้ long ได้นะคะ ก็ต้านอยู่ที่ 8.7 8.8 นะคะ รับ 8.5 แล้วก็ 8.4 นะคะ ในส่วนของตัว Gold Future นะคะ ถ้ามาดู ในส่วนของราคาทองคำนะคะ มีการดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ ขึ้นมาทะลุระดับ 1,240 นะคะ ระหว่าง การซื้อขายเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ขึ้นไปเกือบ 1,245 เหรียญ แต่ว่าบริเวณ 1,240 ถึง 1,241 เหรียญเนี่ย ก็มี เส้นค่าเฉลี่ยที่เป็น แนวต้านนะคะ อยู่หลายเส้นเหมือนกันนะคะ ทำให้ตรงนี้เนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยราคาทรงตัวบริเวณดังกล่าวนะคะ หลังจากที่มีการพุ่งขึ้นรับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงถอดจากความไม่เชื่อมั่นต่อนโยบาย ของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ หลังจากที่ดูเหมือนว่าเสียงสนับสนุนต่อการผ่าน ร่างกฎหมาย American Healthcare เนี่ยก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ครบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลข บ้านในฝั่งสหรัฐที่ออกมาอ่อนแอกว่าที่คาดก็เป็นแรงกดดันในส่วนของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงต่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจับตาดูในส่วนของตัวเลขเริ่มสร้างบ้านของสหรัฐในคืนนี้นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงการประชุม ECB ด้วยนะคะ ว่าจะมีสัญญาณในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายออกมาชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นตัวกดดันในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเทียบกับ ยูโรนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนเนี่ยดอลลาร์มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังต้องจับตาดูกันต่อนอกเหนือจากในเรื่องของการปรับลดสถานะการถือครองทองคำของกองทุนนะคะ โดยเฉพาะที่ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR ที่มีการลดการถือครองทองคำลง อีก 5.62 ตันนะคะ เมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณของการปรับสถานะของกองทุนนะคะ รายใหญ่ ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้ภาพของการปรับขึ้นของตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังติดบริเวณ 1,241 เหรียญตรงนี้นะคะ เพื่อรอดูสัญญาณที่ชัดเจนจาก ปัจจัยต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่เราแนะนำให้เปิด short ไปที่ 19,850 บาทตรงนี้นะคะ ก็ถ้ายังไม่ผ่าน 19,920 บาทขึ้นไป อาจจะถือรอกำไร 19,750 บาทนะคะ ส่วน USD Future นะคะ ในส่วน USD Future เนี่ยเรามองว่าดอลลาร์สหรัฐเทียบบาทวันนี้อาจจะมีดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็แนวโน้มยังหลักยังอยู่ในแนวโน้มทางลงอยู่นะคะ มองกรอบการเคลื่อนไหว 33.53 ถึง 33.68 นะคะ short ที่เปิดได้ 33.63 ใน USDU 17 เมื่อวานนะคะ ให้ถือรอทำกำไร 33.55 นะคะ แต่ว่าถ้าดีดตัวขึ้นไปเหนือ 33.68 ก็อาจจะต้องปิดแต่ขาดทุนออกไปค่ะ สวัสดีค่ะ